วันนี้มาอัปเดตผิวให้ดูใกล้ๆ ถ่ายจากกล้องหลัง ก็จะเห็นว่ามีความชุ่มชื้น แล้วก็ มีความอิ่มน้ำนะคะ มีความยืดหยุ่น ในวัย 50 ฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลย มันเร็วมาก เวลามันผ่านไปเร็วมาก <laughs> อ่ะโอเค แล้วก็พยายามเนรมิตจิตใจเราให้อยู่ที่ 25 แต่ว่าสภาพภายนอกเนี่ยก็ไปตามอายุ สิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ที่ผู้ใหญ่ มักจะบอกว่า ใครแข็งแรงกว่าคนนั้นคือ ดีที่สุด อันนี้คือจริงเลย สมัยก่อนเจ๊ก็แบบ ใครดูหน้าเด็กกว่าคือที่สุด ตอนนี้ไม่ใช่แล้วพอเราวัยมาวัย50วัยที่มีเป็นวัยสูงวัยแล้วเนี่ย ไม่ได้คิดเรื่องถึงว่าใครอ่อนเยาว์กว่าคือที่สุด แต่ว่าเราต้องวัดว่าใครที่สุขภาพดีสุดคือที่สุดมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราต้องพยายามที่เดินเหินรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้สมดุลมากที่สุด อย่าได้แบบเกินวัย พยายามที่จะชะลอวัยให้มากสุดนี่คือสุขภาพนะคะ แต่คราวนี้เรื่องของภายนอกในเมื่อในขณะที่เรายังทำงานอยู่ เรายังคงต้องใช้ชีวิตในจุดเป้าหมายของเราแตกต่างกันไป บางคนก็แบบเดินทางชอบเดินทางชอบพบปะผู้คนอะไรเงี้ยก็ยังคงต้องใช้หน้าตาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภายนอกภายในก็มีความสำคัญไม่แตกต่างกันของเจี๊ยบ ในตอนนี้ก็ใช้ตัวสกินแคร์ที่เราคัดแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ต่อเนื่องได้ยาวๆเนี่ย ที่เจี๊ยบเลือกมาแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถ มาใช้ตามได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีในดวงใจนะ มาเลือกที่เจี๊ยบใช้ได้เลย ซึ่งเจี๊ยบก็ยังคงขายอยู่ยาวๆนะถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็เป็นเวลาถ้าเทียบแล้วตั้งแต่อายุ37ตั้งแต่อายุ38ตอนนี้50 12 ปีแล้วนะคะ ที่เจี๊ยบเลือกใช้ในสิ่งที่เจี๊ยบใช้อยู่ <coughs> บางเจ้าก็มาทีหลัง บางเจ้าก็ มาก่อนประมาณสัก10 ปีอ่ะก็จะมีตัวที่10 ปีเนี่ย10 ปี8 ปี10 ปีจะไม่ได้ละ JC Cosmetics ยังคงที่มีใช้บ้างนะเจ๊ก็เอามาใช้เรื่อยๆ แล้วก็ ลูกค้ายังคงสั่งกับเราอยู่นะคะ เป็นแบรนด์ที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีอย.คือเขาไม่จดแจ้งจะใช้ในกลุ่มเล็กๆสินค้าของเขามั่นใจได้ไหมถามบอกเลยว่ามั่นใจมากเพราะว่า เจ๊ได้ลองใช้มาแล้ว นานอยู่พอสมควรแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยปัญหาผิวของเราค่อนข้างที่จะรุนแรงก็คือติดสเตียรอยด์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบำบัดเขาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อย ก็เป็นระยะเวลาเกิน 2-3 ปีเลยอะค่ะ ตอนนั้นก็มีใช้อะไรค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าเราก็ค่อยๆสังเกตเอาว่าตัวไหนมันคือเด็ดสุดนะตัวนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้กับสุภาพ ทุกสภาพผิว แล้วแต่เรื่องงานรูขุมขนที่เกิดจากปัญหา ผิวบางติดสเตียรอยด์เนี่ยอาจจะเก็บงานค่อนข้างยากค่ะอาจจะต้องใช้ตัวอื่นซึ่งจะเป็นของเรเวีย ขอหยิบแบรนด์เรเวียมาก่อนนะ เรเวียเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกหรือจะ ไปหยิบมาให้ดูว่าตัวที่เก็บงานรูขุมขนได้ก็คือตัวนั้นนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์แรกที่เจี๊ยบได้ใช้ยาวๆขายยาวๆมาถึงวันเนี้ยก็เข้าร่วมเกือบ10 ปีแล้วอ่ะแบรนด์ที่1แบรนด์ที่2ที่อยู่ยาวๆก็คือเลเวีย น่าจะเข้าปีที่6นะคะ 5-6 ปีแล้วนะคะเลเวียเนี่ยยาวๆเลยใช้ได้ยาวๆเลยอันนี้บอกได้เลยโซเซนเข้าอยู่ที่ปีที่5นะคะ ล้างหน้าโซเซนยาวๆเลย นพเก้าเนี่ยก็คือที่เจี๊ยบรู้สึกว่าทุกคน อาจจะมองข้ามไปในเรื่องของยาสีฟันยาสีฟันของเขาว่าดีมากนะ คือตัวอื่นน่ะ เจี๊ยบอาจจะมองว่าหลายๆคนอาจจะมีการสลับหมุนเวียนไปกับแบรนด์อื่นๆแต่ยาสีฟันน่ะจะรู้สึกว่ามันคือที่สุดที่เจี๊ยบได้ใช้นะอันนี้ก็ เพราะว่าปัญหาของเราอ่ะมันเป็นตรงที่อาการเสียวฟันมาก่อนแล้วมันไม่มีตัวไหนเลยที่ช่วยอาการเสียวฟันได้นอกจากเขา นั่นแหละเจ๊ก็เลยมองว่ายาสีฟันของนพเก้าเนี่ยคือเด็ด แม้ สีสมุนไพรทุกคนอาจจะไปหาเทียบ คล้ายๆดอกบัวคู่ใช่ไหม แต่ดอกบัวคู่เจ๊ก็ใช้แล้วยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของเสียวฟันของเจี๊ยบโอ้ใช้มาหมดแล้วอะตอนที่เป็นอาการเสียวฟันบอกเลยว่ายาสีฟันกองเยอะมากยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ เซนโซไดก็มา แต่คือคนอื่นอาจจะช่วยได้แต่เจ๊ว่าไม่ได้ช่วยไงเจ๊ก็เลย เจอนพเก้าจากเพื่อนที่บอกมาทีก็คือเปิดใจของนพเก้าเนี่ยก็คือยาสีฟันนี่แหละ คือถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องฟันวันนั้นนะก็ไม่รู้จักนพเก้า และจากนั้นเนี่ยนพเก้าหลายตัวก็เข้าเวียนเข้ามาก็คือของเขาถามว่าดีไหมก็ดีนะก็คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ดี ทุกตัว แต่ด้วยนะวันเนี้ย หลายๆคนอาจจะไปใช้อย่างอื่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ อาจจะเกิดความประทับใจนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราขายน้อยลงน้อยลงตอนนี้ที่เจ๊บมีแล้วจะใช้เองตลอดเนี่ยก็จะเป็นยาสีฟันนี่แหละ <laughs> แล้วคิดว่ายาสีฟันเนี่ยก็จะขายยาวๆเหมือนกันเพราะว่าใช้เองยาวๆก็ยาสีฟันนี่แหละยาวๆนะคะ ส่วนแชมพูก็จะมีบ้างประปรายนะแชมพูเจ๊ก็ใช้ของเขาอยู่แต่แชมพู มัน เขาปรับขนาดขึ้นมาราคาอีกแบบหนึ่งและขนาดใหญ่มันทำให้ทุกคนหลายคนเปิดใจยากถ้าคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ใจฉันซื้อใหญ่ไปเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปยากอะค่ะ อันนี้บอกมุมมองของการตลาดของเขานะก็ทำให้จะไปต่อลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าใครอยากจะใช้แชมพูนพเก้าหรือเปล่าแล้วแต่เลยนะคะ โอเคจะขอเริ่มการล้างหน้าก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าไปทีละตัวนะคะ ในตอนเย็นเนี่ย เจ๊ก็จะใช้ตัว cleansing oil หรือ เป็นปาล์มนะคะแล้วก็ค่อยใช้ตัวล้างหน้าโซเซนนี่แหละนะคะ ล้างอีกทีหนึ่ง อันเนี้ย ที่เจ๊แนะนำโฟมล้างหน้าโซเซนเพราะว่า เขาเป็นสมุนไพรล้วนๆใครที่ชอบสมุนไพรล้วนๆก็จัดโซเซนได้เลย เป็นสูตรน้ำใช้ง่ายนะคะ เขาใช้ง่ายมากแล้วก็เป็นสีออกน้ำตาลเดี๋ยวจะให้ดูโอ้ย เนี่ยสีเขาจะเป็นแบบสีน้ำตาลโฟกัสเห็นบ่ไม่รู้ แล้วก็รสชาติเขาจะเค็มๆปะแล่มปะแล่มนิดหนึ่งนะคะ ฟองเนี่ยก็เอามาเกิดจากธรรมชาติก็คือเกิดจากน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นไร้ สารเคมีน้ำหอมต่างๆได้เลย ใครแพ้ง่ายก็ โซเซนล้างหน้า ถือว่าใช้ได้นะคะ มี2สูตร สูตรผิวมันแล้วก็สูตรผิวแห้ง คนเป็นสิวใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะจากนั้น ปรับค่าด่างของประปาที่จะใช้สเปรย์น้ำแร่สมุนไพรแบมบูฮัท ตัวนี้เข้าตาเข้าปากไม่เป็นไรนะคะ ลืมตาเข้าตาเข้าปากไม่เป็นไร ได้เลยนะคะ สดชื่นมากมันเย็นแล้วก็หอมสดชื่น ไม่มีสารกันเสียไม่มีพาราบงพาราเบนไม่มีปรุงแต่งอะไรเลยไม่มีปรุงแต่งความชุ่มชื้นไม่มีน้ำหอม ไม่มีเลยมาจากตัวสมุนไพรสกัดแบบนาโนเองล้วนๆหลายๆชนิดรวมกันนะคะมันทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นตามสมุนไพรธรรมชาติเช่นว่านหางเช่นโทษทีเช่น มะรุม ย่านางใบเตย ประมาณนี้แล้วก็แร่ธาตุนะคะ ว่านไม่ได้ใส่ไปเพราะว่าว่านหายากมาก แบบสกัดนาโนนะหายาก แต่ว่าสูตรนี้ก็ถือว่าโอเค สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคแม้ไม่มีว่านหางจระเข้ก็โอเคนะคะ หอมชื่นใจนะคะ เราขายดีมากช่วงหน้าร้อนนี่ยิ่งขายดีมาก อ่ะ โอเค จากนั้น เจ๊ก็เลือกใช้ตัวบำรุงขอโทษ ตัวนี้นะคะเอามาใช้ เสริมได้เอามาใช้เสริมได้ เดี๋ยวถ้าหมดเซรั่มจะใช้ตัวทรีทเมนต์ของ JC เอามาทารอบตานะคะ ถ้าใครจะตามก็ตามได้เลย ทักมาได้เลยราคาอยู่ที่360ไม่แพงนะก็ขวดประมาณนี้แหละหลอดประมาณนี้ อันนี้เซรั่ม200 320นะคะเป็นสูตรน้ำ ของ JC เนี่ยจะเป็นสูตรน้ำหมดเลยเนี่ย สีจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ กลิ่นก็จะออกไพรๆสมุนไพร โจโจบา ล้างจืด คือนางใส่เยอะมากนะคะเจ้าของแบรนด์ใส่เยอะมาก ประมาณ10 กว่าชนิดเลยนะคะ ทาแล้วก็สดชื่นนะคะถ้าสดชื่นสบายๆทาตามตัวก็ได้จะได้ความสดชื่น แล้วก็ลงแล้วก็แลทาได้หมดเลยนะคะ จากนั้น ต่อด้วยตัวเลเวียเนี่ยจะแนะนำว่าเป็นตัวไหนก็ได้3ตัวก็จะมี Plant Placenta Cream ตัว Perfect Ampoule แล้วก็ตัว Dark Spot อะไรก็ได้ทาได้เลยเช้าค่ำขอให้มีตัวบำรุงหนักๆสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ทำให้เหนอะผิว ตัวนี้เป็นตัว Dark Spot เป็นตัว ของเลเวียเป็นน้องใหม่ ซึ่งจะมองว่ามันค่อนข้างที่จะไปซ้อนกับ Perfect Ampoule นะ ถ้าถามว่าตัว Perfect Ampoule กับตัวนี้อันไหนดีกว่ากัน ได้ผลลัพธ์มากกว่า ในมุมมองของเจ๊ที่จะใช้เองนะ ก็เป็น Perfect Ampoule แต่ตัวนี้เอามาใช้เพราะว่ามันเหลือเยอะ ราคาตัวนี้ถูกกว่านะ ตัว Dark Spot เนี่ยถูกกว่าประมาณเกือบครึ่งเลย แต่ลูกค้าไม่ค่อยนิยมนะคะ ก็จะเป็นนิยม Perfect Ampoule นะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิว บำรุงได้ทุกวันเช้าค่ำนะคะ Dark Spot ก็จะช่วยเรื่องของ อันนี้สรรพคุณเขานะ ช่วยเรื่องของฝ้ากระ ผิวกระจ่างใส ผิวคลีนคลีน ผิวสะอาด ในส่วนตัวที่จะใช้จริงๆน่ะ ในส่วนตัวลึกๆของที่จะใช้เองจริงๆนะ จะรู้สึกว่าฝ้ากระไม่ค่อยได้ช่วย ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ แต่ให้ช่วยด้วยความ มีความชุ่มชื้นระดับหนึ่ง มีความ คลีนคลีน ดูสดชื่นอ่ะ ให้แบบนั้นมากกว่า โอเค อ่ะ คราวนี้รอครีมซึมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะต่อกันด้วยกันแดด กันแดดนี่สำคัญมากเลย ช่วงนี้แดดแรงมากก็แนะนำว่าให้ทา2รอบ ถ้าเกิดว่าใครต้องออกกิจกรรมข้างนอกให้ทาทับเลย ไม่มีปัญหานะคะ กันแดดที่แนะนำเนี่ยก็เป็นกันแดดเลเวีย ซึ่งทาทับแป้งที่เราทาไว้แล้วได้ เราทากันแดดเราทาแป้งเงี้ยปุ๊บ แล้วเราจะทากันแดดทับเนี่ยจะแนะนำให้เลือกเลเวีย เพราะว่าไม่ทำให้แป้งหลุด แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยรู้สึกมันติดทนด้วยนะคะ ให้หน้าเรายังสวยอยู่ว่างั้นเถอะ เพราะเราไม่ต้องแต่งต่อแล้ว อ่ะ คราวนี้มันเข้ากับหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ จะหมดแล้วกันแดดแบบใช้เร็วมากอ่ะ ของเจี๊ยบนี่แทบเดือนละหลอดเลยอะเมื่อก่อนจะใช้ประมาณว่า2 เดือนหลอดนะเดี๋ยวนี้นะแทบเดือนละหลอดอะเพราะว่า จะใช้เยอะมาก พอทาเช้าเสร็จก่อนออกไปออกกำลังกายเนี่ย ก่อนออกไปออกกำลังกายก็จะทาเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเวลาทากันแดดเราก็ทา ค่อยๆปาดนะคะค่อยๆปาดเขา ทาคอด้วยนะอย่าลืม กันแดดของเลเวียน่ะก็สามารถทากันแดดเพียวๆได้เลยไม่ต้องทาแป้งทับเนี่ยก็คือสามารถที่จะ จบได้เลย โอเค นั่นแหละใครสนใจสินค้านะคะทักมาได้เลยเนี่ยถึงเซฟใช้อยู่นะคะแล้วก็มีจำหน่ายอยู่นะทักมาได้เลย มีอีก มีแชมพูอีก มีแชมพู แชมพู นพเก้าแชมพูเก้าพฤกษา มีหมดเลยนะคะ ใครสนใจสินค้าทักมาได้เลยนะคะ อ๋อส่วนตอนค่ำ หลายคนสงสัยว่าจะใช้อะไร ในการคลีนซิ่งใช่ไหมคะก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ จะว่ามันดีอ่ะ ของ DSC นะคะเราไปหาซื้อดูนะ ตัวเนี้ยซื้อมาจะซื้อว่าลองใช้เป็นไงบ้างถ้าเทียบนะ จะว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่ามีความมั่นใจกว่า ตัวนี้เป็นของจีนน่ะ ราคาถูกด้วยก็เลย ไม่แนะนำนะใช้แนะนำตัวนี้ดีกว่านะคะ ของจีนบางอย่างก็คือแนะนำ จีนบางอย่างจะก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะแม้ว่าตัวเองก็เป็นลูกคนจีนเหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจสินค้าเขานะว่า บางทีคุณภาพบางอย่างเลือกบางอย่างดีกว่าอย่างเสื้อจีนอันเนี้ยดีมากถูกมากควรซื้อแต่ถ้าสินค้าที่ใช้อ่ะ เลือกใช้ที่แพงหน่อยดีกว่า แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ยจะว่าจีน โอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย